สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม The Sims สี่ นะครับ ซึ่งคลิปนี้จะมาสอนวิธีการเอาเพลงที่เราฟังอยู่ทุกวันในอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบเนี่ยเอามาใส่ในเกมนะครับ ซึ่งเปิดในเกมเนี่ยก็จะมีเพลงที่เราชอบขึ้นมานะครับ อาจจะเล่นไปฟังไปก็ได้นะฮะ เสียงเบาดังก็ขึ้นอยู่กับห้องที่คุณอยู่ด้วยนะครับ โอเค เราจะมาลองทำกันเลยนะฮะ เดี๋ยวพับจอลงก่อน อันนี้เกมไม่จำเป็นต้องปิดก็ได้นะครับ พับจอลงแล้วก็ โอเค อันนี้ผมเปิดไว้นะครับ ทีนี้ เราชอบเพลงไหนก็เอาเพลงนั้นนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเอาอันนี้ละกัน เพราะว่าเป็นเพลงเด็กๆเนาะ โอเค แล้วก็ แนะนำให้โหลดเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ ผมยังไม่แน่ใจว่าอย่างอื่นเนี่ยมันได้หรือเปล่านะฮะ ให้ลองดูนะครับ โอเค อันนี้ก็ให้ดูดีๆนะครับว่ามันเป็น เอ็ม พี สาม หรือเปล่านะครับ ไม่เอาเป็นวิดีโอนะครับ เอาเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม เท่านั้น ส่วนอันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งอะไร ไม่ได้ตั้งอะไรนะฮะ เอาปกติเลยนะครับ แล้วก็กด get link get link แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะ copy link ไว้ให้นะครับ ไว้ใต้โพสต์ละกัน โอเค แล้วก็พอโหลดมาแล้วเนี่ย เราเอาเพลงสมมุตินะครับ เอาเพลงเราเลือก เราเลือกของเราก่อน ไอ้นี่เอา document อ่า อาจจะพูดงงๆหน่อยนะฮะ ลิ้นพันไปหมดละ แล้วก็ไป Electronic Art นะครับ เป็นของ The Sims เนาะ โอเค The Sims สี่ นะครับ แล้วก็ไปที่ Custom Music นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาเจอกับช่องเพลงทั้งหมดของ The Sims นะครับ แล้วก็เราก็เอาไฟล์เพลงที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยนะครับ ไฟล์เพลงที่เราดาวน์โหลดมาลากลงไปได้เลยนะครับ เราจะไว้ช่องไหนก็ได้นะครับ เอาจะไว้ แต่อันนี้ผมลากไปไว้ที่คิดนะฮะ เป็นรายการเด็ก รายการ เอ่อ เพลงของเด็กนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิด อ่ะ ลองฟังก่อนโอเค อันนี้เป็นเพลงของไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ โอเค อันนี้ผมก็เอาไว้ที่ช่องของคิดเป็นเพลงเด็กเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดกากบาทได้เลยนะครับ กดเอาออกได้เลย เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ อันนี้ก็มาเปิดที่เพลงในเกมได้เลยนะครับ แล้วก็มาเปิดฟังกันนะครับ เปิดนะครับ แล้วก็ช่องเมื่อกี้เราเอาไว้เอ่อ Kid Radio โอเค แล้วก็เลื่อนเพลง แล้วก็เลื่อน next next song นะครับ เพื่อที่จะหาเพลงที่เราลงไป อาจจะไขว้กับเพลงของในเกมด้วยนะฮะ อ่ะ อันนี้นี่เอง เจอพอดีเลย อ่ะ มาเต้นแล้ว <laughs> มาเต้นเพลง อ่า อันนี้คือเสียงเพลงในเกมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะปิดเกมลงมา เสียงหาย เห็นไหมฮะ โอเค แล้วเราก็เปิดมาเสียงเพลงก็กลับมานะครับ อันนี้ผมจะซูมออกนะครับ เสียงก็จะเบานะฮะ เพราะว่าเราอยู่นอก แอเรีย ของห้องนะครับ ยิ่ง ยิ่งจอเราอยู่ในห้องมันก็จะดังกว่านะครับ แล้วก็ผมเซตเสียงไปที่ เอ้ย เซตเสียงไปที่ High เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค กิ๊กโทรมา โอเค นี่นะฮะ แล้วงี้เพลงก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมเล่นจาก ถามว่าเกมเถื่อนเกมแท้มันต่างกันไหม ก็ไม่ต่างอะ ไฟล์ไว้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเล่นจาก อ่า Steam เนาะ นี่นะฮะ กำลังใช้งานนะครับ แล้วก็พ่วง Origin Origin นะเนาะ ก็เลย ใช้ได้เหมือนกัน ใส่ได้เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อย นะพอไกลเสียงก็จะเบานะครับ โอเค โอเค แค่นี้ก็เอาเพลงลงกันแบบง่ายๆได้เลยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่สละเวลามารับชมนะครับ ก่อนมีอะไรก็แบ่งปันกันจะเอามาลงให้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ